สวัสดีครับ ผมอันนิฟิต Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นนะครับ วันนี้ผมนัดพบพูดคุยนะครับกับประธานที่ปรึกษาบริษัทพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นแล้วครับ และก็ที่สำคัญตอนนี้ผมอยู่กับประธานที่ปรึกษาพิเศษนะครับ ท่านวุฒิเดชเสนาพันธ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ครับ อยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของพลังศรัทธาเป็นมายังไงครับ
ครับผมก็ ก่อนที่จะมาได้เริ่มตั้งเป็นธุรกิจนี้นะครับผมก็เองก็ผ่าน
ครับ
ธุรกิจเครือข่ายมาประมาณถึงวันนี้ก็สามสิบเจ็ดปี
โอ้
นะฮะก็ได้ได้เห็น ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของธุรกิจทั่วไป
ครับ
หลายๆธุรกิจแล้ว เขาบอกว่าความมั่นคงของธุรกิจจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนนะฮะ
ครับ
หลายๆคนที่ผ่านมาก็ ทีดาวนะฮะว่าธุรกิจขายตรงนี้มันเป็นธุรกิจหลอกลวงนะฮะ
อืม
ผมก็เลยได้คิดค้นแล้วก็อยาก อยากอยากทำว่าให้มันเป็นธุรกิจสีขาวที่แท้จริง
ครับ
คือมั่นคงตั้งแต่วันที่เริ่มทำนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วธุรกิจขายตรงนี้เป็นธุรกิจที่มีเสน่ห์นะฮะเป็นธุรกิจที่สวยงามสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ มาถึงวันนี้นะฮะที่พวกผมได้สร้างมันขึ้นมาก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย คนรากหญ้าที่เขาตั้งใจที่จะทำธุรกิจนี้
ครับ
ให้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง
อืม
นะครับเพราะอะไรครับ ผมว่า พี เอส ที Life Vision นี่นะฮะ
ครับ
มั่นคงตั้งแต่วันแรกที่พวกเราได้ก่อตั้ง
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าทำยังไงก็ได้ฮะคนที่เข้ามาทำแล้ว พอส่งยอดแล้วได้ได้ตังค์เลย
ครับ
นะครับความมั่นคงของธุรกิจเครือข่ายก็คือทำแล้วได้ตังค์
อ่า ถูกต้องครับ
ได้ตังค์แต่ถ้าทำแล้วยังไม่ได้ตังค์นะฮะห้าวันสิบวันยังไม่ได้ตังค์ผมว่าความมั่นคงก็จะน้อยลง ผมว่าธุรกิจจะมั่นคงจริงๆก็ให้สมาชิกมั่นคง
<laughs> ครับ
แนวทางก็คืออยากให้สมาชิกเรามีรายได้
ครับ
นะอยากให้คนที่เข้ามานี่ประสบความสำเร็จทุกคนนะฮะ
อืม
ลองเข้ามาดูครับ พี เอส ที Life Vision นะครับ
ครับ ตอนแรกที่เราร่วมก่อตั้ง อ่า เป็นพลังศรัทธากรุ๊ป
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมต้องเปลี่ยนผ่านมาเป็นพลัง อ่า พี เอส ที Life Vision
ให้มันออกต่างประเทศได้นะฮะ
อ๋อ พูดง่ายๆคือ พลังศรัทธากรุ๊ปอ่ะมันโตแล้ว
ครับ มันโตนะครับ
ครับเพราะนั้นเนี่ยการที่จะโตมากขึ้นเราต้องขยายไปมากขึ้นนั่นคือก็คือส่งต่อตั้งแต่พลังศรัทธากรุ๊ปไป
ถูกต้องครับ ครับผม
มาเป็น พี เอส ที Life Vision
ครับผม
ครับทีนี้บทบาทของท่านนะครับในฐานะที่เป็นประธานที่ปรึกษาพิเศษของ
ครับผม
พี เอส ที Life Vision
ครับผม
ทำอะไรมาไงยังไงบ้างครับ
ผมไอ้ที่ผมถนัดก็คือเป็นจิตวิทยา
อื
เป็นคอร์สจิตวิทยาที่ที่ผมจะทำได้มาทำมามากกว่าสิบห้าปี
ม ครับ อืม
นะครับก็คือให้ให้ความรู้สึกมนุษย์เราเนี่ยนะครับต้องสร้างธุรกิจเพราะอะไร
ครับ
ทำไมต้องมาทำธุรกิจเพราะอะไร
อืม
นะครับอาชีพที่แท้จริงของมนุษย์เราที่จะที่จะทำให้คนร่ำรวยได้
ครับ
มันต้องมีอะไรเป็นเป็นเป็นองค์ประกอบอย่างไร
อืม
และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมเองก็มาจากคนป่วยคนหนึ่ง
ครับ
นะครับที่ผมว่าทุกคนจำเป็นต้องมีผลิตภัณฑ์จากพืชธรรมชาติ
อืม
ต้องดูแลตัวเอง
ครับ
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องดูแลตัวเองและก็สิ่งที่สำคัญก็ได้ได้เงินไปด้วย
อ่า
นะฮะแล้วก็ได้เพื่อนไปด้วยนะฮะซึ่งซึ่งตัวนี้ผมได้มาสัมผัสแล้วก็เลยประทับใจว่าเราต้องส่งต่อ
<laughs> ใช่ถูกต้องครับ อ่า
เราต้องสร้างพี่น้องเราที่ได้โอกาส
ครับ
หรือช่วยเหลือคนที่ไม่มีโอกาส
ครับ
หรือไม่มีเงินมีทองมากมายที่จะไปสร้างธุรกิจได้
ครับ
นี่คือนี่คือความตั้งใจของพวกเราครับ
อืมครับและนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเห็นบอกว่าธุรกิจพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นเองเนี่ย
ฮะ
ระดับรากหญ้าจนถึง
เทวดา
นัก <laughs> นักธุรกิจก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน
<laughs> ใช่ครับใช่ครับครับ
นะครับ
นั่นคือเป้าหมายเลยครับ
อืม
เราคอนเซปต์ของผมก็คือสโลแกนของผมก็คือช่วยคนจนให้เป็นคนรวย
อืม
ช่วยคนป่วยให้เป็นเศรษฐี
ว้าว
เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร
อืม
เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสครับผมของผมครับ
อ่าครับโอเคครับนี่ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งจิ๊กซอว์หนึ่งนะครับที่วันนี้ทำให้พลังศรัทธากรุ๊ปนะครับเปลี่ยนผ่านมาเป็นพลังศรัทธาไลฟ์วิชั่นนะครับสิ่งสำคัญต่อมาคือเรื่องระบบหลังบ้านจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับ